ฮัลโหลสวัสดีครับผมทุกคนทองเบสทับถนนครับผมพี่น้องที่ติดตามทองเบสและก็นุ่นน้อยนะครับผมก็สิฮู้ว่าสิบเก้า
น้อง ที่สิบ
ที่ผ่านมานุ่นน้อยกับทองเบสวันเดียวไปกันสามงานนะครับทุกเบสก็สิหน้าตาบ่ซื่นนะครับไปย่ามเช้านะครับผมกลับย่ามเช้าอีกของวันหนึ่งนะครับถึงก็เล่นกับน้องเพียงพินเลยทีเดียวผลเบิ่งนะครับลูกผมพี่น้องจะกะต้องเจาะต้องเจาะเอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะเยอะเยอะเป็นจังไดล่ะพี่น้องเอาเยอะเยอะเอาไปไปพี่พินไปไปลึกไปไปลึกคานก็ยังบ่ทันได้เป็นนะครับผมพี่น้องแต่ว่ากับน้องก็กำลังหัดคานนะครับผมผลกองหน้ากองจนจุงอายุหกเดือนสิบวันแล้วนะครับผมโอ้ยเป็นสาวแล้วนะครับผมผมเลยกินขมลมเค็มนี่น้องนั่งเป็นแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังหัดคานนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คานไม่เป็นแล้วก็นอนแอกแลกลงแบบนี้แหละครับทุกคน
คน ผม ครับ ไป กง อันนี้ เบิ่งแหน่ ไอ้เพี้ยน นั่น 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 ข้ามบ่ได้ก็เล่นมา โอ้ย
ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเช้านะครับผมยาสวยกับมาอุ้มหมอถาแม่นุ่นของเฮานะครับเพราะว่าวันนี้แม่นุ่นของเรานะครับผมยังไม่ได้นอนเลยแต่ว่าแม่นุ่นของเรานะครับก็ยังทำแนวกินให้น้องเพียงพินนะครับผมโอ้ยมีแต่แนวเป็นแซ่บครับผมการกินแบบ
ผม ผม คือ
บี แอล ดับเบิลยู นะครับผมทุกคนก็สิแนวกินอ c เซสซอรี่แม่นุ่นของเฮาเฮ็ดให้น้องเพียงพินอันนี้นี่เป็นของพ่อเบียกับแม่นุ่นนะครับเวลาที่เราจะให้น้องกินด้วยนะครับผมเราก็ต้องมีอะไรที่ล่อน้องด้วยนะครับผมก็คือพ่อกับแม่ก็ต้องกินไปนำนะครับผมตอนนี้แม่นุ่นของเฮาก็กำลังโรยผงคีนัวอยู่นะครับเป็นผงแบบนี้นะครับทุกคนจะสามารถเฮ็ดให้เด็กน้อยกำลังสิหากินข้าวนะครับผมทั้งวิตามินซี
ผม จะ เด็ก มี
เอ บี ซี นะครับผมแคลซงแคลเซียมอิหยังมากมายเต็มไปเบิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นผงคีนัวนะครับผมเออแบบพร้อมรับประทานนะครับผมนี่แม่น้องของเฮาก็สิหมุนเอาคือพริกไทยนี่หมุนกรอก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 นี่หมุนแบบนี้ให้ไปทั่วของอาหารน้องเพียงพินเลยทีเดียวนะครับทุกคนผมเบิ่งเนี่ยอ
ผม
c เซสซอรี่นี่ของเฮานี่ต้องเพียบพร้อมให้ลูกสาวตลอดเวลานะครับว่าตอนนี้วัยกำลังกินวัยกำลังเจริญเติบโตเลยนะครับเนี่ยจะเป็นงาม่อนนะครับผมก็สิเฮ็ดให้ก็บ่แน่ใจนะครับผมว่าเฮ็ดให้อิหยังแต่ว่าแม่นุ่นของเฮาศึกษามาเยอะแต่ว่าทองเบสบ่แน่ใจคือเป็นแบบพวกแคลซงแคลเซียมประมาณนี้นะครับผมทำให้เด็กอ่ามีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับผมตอนนี้นะครับผมก่อนจะกินข้าวนะครับผมแม่นุ่นของเฮาก็ต้องแต่งตัวให้น้องเพียงพินซะก่อนมัดผมจุกเพราะว่าน้องเพียงพินผมยาวนะครับผมก็ต้องมัดผมไว้กินข้าวจะได้สะดวกสะดวกนะครับผมจะสิบ่ได้เปื้อนพงเปื้อนผมแล้วก็ทำให้น้องน่ารักเป็นตาสังขึ้นไปอีกนะครับผมตอนนี้กับได้มองนั่งแล้วไปที่เรียบร้อยได้บ่านี่เอาน้องเพียงพินนั่งลงแบบนี้นะครับผมพร้อมกับปูถุงนะครับผมเพื่อเวลาอาหารเหลือมันก็สิได้ลงถุงนะครับผมเตรียมน้ำเตรียมในไว้นะครับนี่แล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนนะครับผมที่ห่อของน้องเพียงพินนั่นเองนะครับผมนี่คือที่มาของคำว่าทั้งกินทั้งห่อนะครับผมนี่จัดอ
ผม กัน นี่
c เซสซอรี่เอาจอกแก๊กเข้าไปนี่พร้อมหรือยังเพียงพินนี่แม่โดนตบมือพร้อมหรือยังค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพิ่นว่าโอ้ฝนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเพียงพินอ้ายอีเมียจะให้หนูเฮ็ดอีหยังมันพร้อมหรือยังคะน้องเพียงพินพร้อมที่จะกินข้าวหรือยังเอามาแม่เอามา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 หนูจะกินแล้วหนูจะกินแล้วนี่มาเลยเดี๋ยวหนูจะหยุมเองนะครับผมนี่
นี่
อึ่งไปสักพักหนึ่งแม่นอีหยังล่ะแม่ว่าซั่นอันนี้เป็นช่วงเช้าๆน้องเพลงพิณก็จะงงๆอยู่นะครับผมแม่นุ่นก็ว่าอันนี้มัคคอรี่อันนี้มะเขือเทศนี่ที่หนูจับขึ้นไปนี่มะเขือเทศก็สิได้เข้าใจแล้วนะครับนอนระหว่างทองเบสลงคลิปไปกับแม่นุ่นของเฮานะครับผมว่าการกินแบบนี้คือการกินอ่าเด็กหกเดือนสามารถกินได้ปกตินะครับผมแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีความพร้อมแล้วก็มีวิธีตั้งรับนะครับเพื่อเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นมานะครับผมแต่ว่าอ่าพวกผักแบบนี้เรานึ่งแบบจนเปื่อยอิหยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพ่อคุณแม่ที่สิให้น้องกินแบบ
หลายคน ผม พี่น้อง
บี แอล ดับเบิลยู นะครับผมก็ต้องศึกษาข้อมูลเยอะๆนะครับคนก็ว่าบ่กลัวให้น้องคาคงคาคอบ่นะครับผมทั้งๆมันก็อ่าเป็นการอ่ากินข้าวที่ถูกวิธีนะครับผมกินแบบฝรั่งนะครับผมพี่น้องอ่าเวลาอ่าน้องเพลงพิณโตขึ้นนะครับผมน้องเพลงพิณก็จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับผมโดยพ่อกับแม่ไม่ต้องป้อนเวลากินข้าวนะครับผมก็สิสะดวกสบายทั้งพ่อกับแม่อนาคตข้างหน้านะครับผมตอนนี้ทองเบสก็อาบน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยน้องเพลงพิณก็กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผลอาจารย์เอ๋น้องเพลงพิณทำอะไรคะ
ผม แค่ได้เรียนกระดาษทิชชู่แล้ว ไม่สนใจกันเลยนะเนี่ยเพลงเพี้ยน โอ้ย
คุยกับพ่อพ่อนะ
คุยกันหน่อยเอ๊ะโอ้ย เพลงเพี้ยน เพลงเพี้ยนเอ้ย จ้าเอ๋อาจ้าเอ๋ คุยกับพ่อพ่อหน่อย โอ้ย นี่มีน้องโอ้ยมีน้อง มีน้อง
เป็นตาซังบ่ล่ะครับผมพี่น้องตอนนี้น้องเพลงพิณของเฮานะครับผมก็นอนได้นอนตื่นขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นช่วงค่ำๆแล้วทองเบียดก็จะพาน้องเพลงพิณของเราไปเดินเซ็นทรัลนะครับผมไปยังเอาอ่าบรรยากาศไปยังพาลูกไปเลาะนะครับผมวันนี้เราหยุดหนึ่งวันเราก็จะพาครอบครัวไปเดินช้อปปิ้งนะครับผมซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อเยอะแยะเต็มไปเบิดนะครับผมบ่ว่าสิเป็นอาหารการกินเสื้อผงเสื้อผ้ากับนุ่นน้อยนะครับผมอยากใช้เวลาที่อยู่กับครอบครัวให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมหาเงินก็ต้องหาเราอยู่กับครอบครัวเราก็ต้องอยากอยู่นะครับผมเออตอนนี้น้องเพียงเพียงของเราก็หลับปุ๋ยนะครับผมมาถึงบ้านแล้วเป็นยายสาทันทีโอ้ น้องเพียงเพียงเอ้ยหัวฟูหัวฟูมากๆเลยเออผมเป็นน้ำพุเลยบัดลูกข่อยเอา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 ผุนโอ้ยเป็นตาซังบ่ล่ะครับผมพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม